เกมกระโดดเสี่ยงดวงอยู่ตรงไหนได้ตรงนั้นเริ่มค่ะห้าร้อยห้าร้อยเอาห้าห้าร้อย ไป โอเคหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าถ้าสวยเหมือนห้าร้อย เกมนกฮูกหันษาอยู่ตรงไหนได้ตรงนั้นมาดูกันค่ะว่าพี่เอ็มจะได้อะไร
อ้าว
ปล่อยมาเลย เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะได้แบงค์พันแบงค์พันแบงค์พันได้อะไรได้อะไร
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยุดหยุด เอ้ย
เย้ เร็วเร็วเร็ว
เอ้ ย หนึ่งพันบาท
ได้แบงค์พัน ได้ขนมด้วยนี่ช่องเดียวกัน
ขนมด้วยอ่ะไป
โอ้ ยโชคดี เกมเลือกซ้ายหรือเลือกขวาพี่เอ็มเลือกซ้ายหรือขวาคะ
ซ้ายค่ะซ้ายค่ะซ้ายค่ะ
เกมซ้ายหรือขวาพี่เอ็มเลือกซ้ายหรือขวาคะ
เอาซ้ายค่ะซ้ายค่ะซ้ายค่ะ
เย้ ช็อกโกแลต น่ากิน
อ๋อ
นี่ขนม
ชอบอันนี้มากกว่า
ใช่ เกมนกฮูกเสี่ยงดวงอยู่ตรงไหนได้ตรงนั้นเริ่มได้ มาดูกันค่ะว่าพี่โบจะได้อะไร
ไป
เร็ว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 
ไป อีกนิดอีกนิดอีกนิด
เฮ้ยได้แน่ได้แน่
หยุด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 
เฮ้ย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 
หยุดหยุดหยุด หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทได้ขนมด้วยเออคุ้มมากคุ้มมาก
คู่ไก่แจ้ได้อ่ะ
โชคดี
แต่ดูน้ำแดงซีอาลีกินเลย
โอ้ยพ่อไปวิ่งมาเหนื่อยจังเลยโอ้โหน้ำแดงกินหน่อยดิ
พ่อฟิตอะไรเนี่ยโหแดดก็ร้อน
โอ้ ย
กินนิดเดียวนะพ่อ พ่อนิดเดียวพ่อ พ่อของน้อง โอ้ ผู้ว่าผู้เรื่องเนี่ยผู้ว่าผู้เรื่องเนี่ย โอ้ยยังเนาะ
มันเนียนมากินฟรีตลอด
กระดอกกระดีอ่ะ
ไปกันนะเนี่ย
พ่อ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 
หืม
ดูดินู่นน่ะเขาทำอะไรไม่รู้อ่ะ
ทำอะไร อ้าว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 เอาไปไหนนะเอามานี่ โอ้
อืมเยลลี่
โอ้ยทำอะไรกันน่ะเฮ้ยแม่อะไรน่ะน่ะบนท้องฟ้าน่ะดูสิน่ะ
อะไร อ้าวพ่อ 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 พ่อ เอาขนมน้องคืนมา
โอ้
อ๋อยังไม่ได้กินเลย ซื้อมาให้ลูกพ่อขโมยไปอีกแล้ว เฮ้ย ทะแด อาลีเลือกซ้ายหรือเลือกขวา
ใช่
ซ้าย เย้ ได้พิซซ่า โอ้ อาลีได้พิซซ่าเยลลี่นะคะ เย้ กินให้อร่อยนะคะ